ณอู่ซ่อมรถท้ายซอยเปลี่ยว ช่างกล้า ชายผู้เห็นรถทุกคันเป็นแค่เหยื่ออันโอชะ ความซื่อสัตย์ไม่มีจริง เขาแอบถอดอะไหล่แท้ขาย แล้วยัดของเกรดต่ำใส่รถลูกค้าอย่างเลือดเย็น เหยื่อรายล่าสุดขับรถหรูมาซ่อมเบรก หารู้ไม่ว่า สิ่งที่ได้กลับไปคือตั๋วเที่ยวเดียวสู่ความตาย ไม่ทันข้ามคืน ข่าวร้ายก็ดังสนั่น รถหรูคันนั้นแหกโค้งสภาพยับเยินไม่มีชิ้นดี แทนที่จะสำนึก ช่างกล้ารีบลากซากรถกลับอู่ แววตาเป็นประกายเมื่อเห็นช่องทางทำเงิน สิ่งที่เขาสนใจไม่ใช่คนตาย แต่เป็นเครื่องยนต์ปีศาจลูกนั้นที่ยังคงสภาพสมบูรณ์จนน่าขนลุก ด้วยความโลภเขาถอดหัวใจของรถมรณะ มาใส่ในกระบะคู่ใจของตัวเองทันที คืนนั้นเขาพารถออกไปลองของ เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องราวกับสัตว์ร้ายที่เพิ่งหลุดจากกรง แต่พอถึงโค้งเดิมที่เจ้าของเก่าตาย บรรยากาศก็เปลี่ยนไป ลมเย็นเยือกพัดวูบเข้ามาจับขั้วหัวใจ จู่ๆ เครื่องก็เร่งเอง รอบพุ่งสูงจนมิดเกจ เสียงเครื่องหวีดร้อง เหมือนเสียงคนกรีดร้องโหยหวน ช่างกล้าหน้าถอดสี กระทืบเบรกสุดแรงเกิด แต่แป้นเบรกแข็งทื่อเหมือนมีอะไรค้ำไว้ ไม่ใช่แค่แข็ง แต่เขารู้สึกได้ถึงแรงดันสวนขึ้นมา เหมือนเท้าของใครบางคนที่ไม่อยากให้เขาหยุด ตูม รถพุ่งอัดก๊อปปี้กับเสาไฟฟ้าต้นเดิม แรงกระแทกอัดร่างเขาติดคาซากในพริบตา ประตูล็อกตาย ไฟลุกท่วมห้องเครื่อง ย่างสดเขาไปพร้อมกับสมบัติบ้าที่เขาขโมยมา ว่ากันว่าอะไหล่บางชิ้นมันจำเจ้าของเดิมได้ แล้วคุณล่ะ แน่ใจเหรอ ว่ารถที่คุณขับใช่อะไหล่แท้ ใครเคยเจอเรื่องหลอนเรื่องรถ คอมเมนต์เล่าให้ฟังหน่อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วเจอกันใหม่เรื่องหน้าครับ